สวัสดีท่านสมาชิก ช่องการเลี่ยมพระด้วยอิสระเร็วแรงทุกท่านครับ มี ท่านสมาชิก ท่านหนึ่งได้สอบถามมาว่า พี่ครับเวลา เดินน้ำยาด้วยสลิง ทำไมน้ำยา สลิงพอใช้ไปแล้ววางไปสักพัก น้ำยาเกาะที่สลิง อันนี้ต้องบอกท่านสมาชิกท่านนี้ก่อนนะครับว่าสลิงที่ช่างเลี่ยมพระเขาเลือกใช้ เป็นสลิงแก้วนะครับ ไม่ใช่สลิงยางนะ ถ้าสลิงยางเนี่ย มันโดนน้ำยาเชื่อม acrylic น้ำยาเชื่อม acrylic มันละลายเลยครับ ละลายพลาสติกครับ ใช่ครับเพราะสลิงยางมันเป็นพลาสติกเห็นไหมครับไส้เป็นสีดำแล้วข้างตัวกระบอกเนี่ยมันเป็นยางนะ ถ้ามันโดนน้ำยาเชื่อม acrylic มันละลายครับ ละลายท่านจะใช้ได้ ครั้งสองครั้งอะ ไม่เกินนี้แล้วมันก็จะติดทีนี้ สลิงที่ช่างเลี่ยมพระเลือกใช้มันเป็นสลิงแก้วครับ เดี๋ยวมาดู สลิงแก้วนะฮะเห็นไหม นี่เป็นสลิงแก้วนะ สลิงแก้ว ถามว่าหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปไหม เมื่อก่อนหาซื้อได้นะ แต่เดี๋ยวนี้หาซื้อไม่ได้ครับเพราะว่าร้านทั่วไปจะขายแต่เป็นแบบสลิง ยางจะไม่ใช้สลิงแก้วนะสลิงแก้วต้องเป็นร้านเฉพาะ ถ้าในเขตตัวเมืองหน่อยก็จะมีร้านฟาซิโน่นะ จะมีสลิงแก้วจำหน่ายนะ เพราะว่าสลิงแก้วมันจะไม่ติดน้ำยาเห็นไหมครับ นะน้ำยาที่เราใช้เนี่ยมันจะไม่ติด แต่ถ้าเป็น สลิงยาง ติดครับเพราะว่าน้ำยาเชื่อม acrylic มันสามารถกัด ละลายยางละลาย พลาสติกได้ แต่ เราควรมีสลิงยางไว้ไหม ควรมีครับเพราะว่าท่านจะต้องเลี่ยม ฉีดน้ำมันฉีด น้ำหอมจันทร์อะไรเงี้ยมันต้องใช้สลิงยางครับเพราะว่าถ้าใช้สลิงแก้วมันก็ มันจะหนักเปล่าๆใช้สลิงยางสลิงใช้กับอะไรใช้กับเข็มฮะ ใช้คู่เข็มส่วนตัวเข็มนี้เลือกใช้ได้ตามปกตินะอาจจะใช้เป็นหัวยางก็ได้นะหรือจะเป็นหัวเหล็กก็ได้ แต่ถ้าเพื่อความประหยัดก็ใช้หัวยางเพราะว่าผมก็ใช้มานานนะเนี่ยยังใช้ได้เลย แต่ว่า ส่วนเบอร์ที่ใช้มันก็ตามความกว้างของหัวของเข็มนะแต่จริงๆผมเลือกใช้อยู่เบอร์24เบอร์เดียวนะ ผมใช้เบอร์นี้เบอร์เดียว ถ้าหาไม่ได้จริงๆก็เบอร์23เพราะว่าผมคิดว่าน้ำยามันไหลดีกับเบอร์นี้นะ ส่วนสลิงยางนี่เราก็หาหัวเข็มอะไรก็ได้หัวเข็มธรรมดาเนี่ยมาไว้ฉีดพวกเราเลี่ยม น้ำยาเลี่ยมฉีดน้ำมันอะไรเงี้ยเนี่ยสลิงตัวนี้จะใช้ได้บางท่านก็อาจจะใช้เป็น ขวดกาวร้อน ขวดกาวร้อน มาทำเป็นเหมือนสลิงไว้หยอดก็ได้ไม่มีปัญหาครับ ก็สามารถทำได้เพราะว่าหัวกาวร้อนเนี่ยถอดออกไปแล้วก็ เอาเข็ม มาใส่แล้วก็ไว้หยอดน้ำยา นะ ก็สามารถทำได้ แล้วแต่ว่าท่านใดถนัดแบบไหนนะถนัดแบบไหนเราก็ใช้แบบนั้น เนี่ยเราก็มาฝากกันแล้วทีนี้เวลาจะใช้สลิงแก้ว ก่อนที่จะใช้งานท่านต้องดูตรงนี้ฮะ ตรงบริเวณนี้มันมีพวกเศษ น้ำยาเนี่ยเกาะหรือเปล่าถ้ามันมีการเกาะ ท่านก็ต้องหาผ้ามาเช็ดทำความสะอาดหน่อยนะเพราะว่า ถ้ามันฝืดท่านดันทุลังดันเนี่ยมันจะทำให้แตกได้นะ ต้องดูก่อนใช้งานทุกวันนะเช็ดก่อนใช้งานทุกวันดู แล้วเวลาเดินน้ำยาเสร็จแล้วอย่าให้คาไว้ที่หลอดนะต้องทำความสะอาดทุกวัน ก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ มันก็จะทำให้ยืดอายุการใช้งานของ สลิงพวกนี้ได้ นี่ก็พอจะเข้าใจกันนะว่าสลิงแก้ว ใช้เดินน้ำยาถ้าสลิงยางเนี่ยมันใช้ อย่างอื่นดีกว่าเพราะว่าถ้าใช้เดินน้ำยาแล้วมันจะติดมันจะอายุการใช้งานมันจะน้อยซึ่งบางท่านก็เข้าใจผิดคิดว่าการเดินสลิงก็ใช้สลิงยาง มันก็เดินได้แต่ว่ามันเดินได้แค่ครั้งสองครั้ง นะก็ถ้าเปลี่ยนเป็นสลิงแก้วใช้ได้นาน เนี่ยผมใช้มาปีแล้ว ยังไม่เสียเลยแต่ถ้าท่านวางไม่ดีมันก็จะอาจจะแตก อาจจะหล่นหรือว่า มันเกาะตรงนี้แล้วท่านไปดัน นะ มันเกาะตรงนี้แล้วท่านไปดันทุลันดันเนี่ยมันก็ หลอดมันก็จะ ร้าวได้ ก็ เห็นไหมนี่เรื่องสลิงที่ช่างเลี่ยมพระควรจะ ทำความเข้าใจไว้แล้วก็ คิดว่าบางท่านอาจจะเข้าใจผิดกันอยู่ ก็เป็นแบบนี้ฮะแล้วถ้า ท่านใดมีเขาเรียกอะไร มีหัวพลิกแพลงอาจจะอย่างอื่นก็ได้อะไรเงี้ยเอาที่แบบว่ามันทนน้ำยา acrylic นะเพราะว่าน้ำยาเชื่อม acrylic มันไม่สามารถติดอย่างอื่นได้นอกจาก พลาสติกและก็ acrylic อะไรพวกนี้ฮะ ดังนั้นอันนี้มันก็เป็น น้ำยาแล้วเป็น acrylic ใช่ไหมครับมันเป็นพลาสติกใช่ไหมมันก็ละลายได้ โอเคนำมาฝากกันเล็กๆน้อยๆส่วนท่านใด ติดขัดหรือว่ามีข้อสงสัย เกี่ยวกับการเลี่ยมพระหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนถามได้คอมเมนต์ได้แสดงความคิดเห็นมาผมรู้ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยผมจะไปตอบให้ แล้วถ้าผมคิดว่ามีสาระกับท่านอื่นผมก็จะมาอัดคลิปแบบนี้ให้ท่านสมาชิกได้รับทราบกันแล้วก็ ในช่วงนี้ มันเป็นช่วงการกักตัว หลายๆท่านก็ต้องอยู่บ้านกันก็เปิดดูคลิปครับเปิดดูคลิปการเลี่ยมพระ โดยอิสระเร็วแรงเนี่ย ดูหลายๆรอบแล้วก็หาอุปกรณ์อันที่เราพอจะหาได้มาฝึกครับ ฝึกทำ แล้วก็ไม่เข้าใจตรงไหนดูหลายๆรอบถ้าไม่เข้าใจจริงๆทักมาหาผมที่ LINE WAC by อิสระทักมาถ้าผมมีคำตอบผมตอบให้แน่นอนครับแล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งครับอย่าลืมไปกด ติดตามที่ช่อง WAC by อิสระ V2 ด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดอุบัติเหตุกับช่องนี้ก็สามารถไปรับชมช่องนู้นได้ผมก็จะพยายามอัดคลิปลงในช่องนู้นด้วย ก็ตอนนี้กำลังรวบรวมคลิปที่คิดว่าน่าจะพอมีประโยชน์ไปลงในช่องนั้นไว้ แล้วก็เราจะได้ไม่ขาดการติดต่อกันนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ดูแลตัวเองและก็ มีความสุขในการทำงานมีความสุขในการเลี่ยมพระนะครับติดขัดอะไรก็ทักถามกันมาได้นะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับสาระดีๆในงานการเลี่ยมพระนะครับวันนี้ ไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ